ของ overall ชายและ วันนี้น้องมังกรได้เวลาเท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะ น้องสุวัน เทคนิคเทคนิคพิชิตเนินรวม overall ทั่วไปนี้ไหม กำลายินเชียล ในชีพ
อันดับ
ในโตดีค่ะวันนี้ล็อกกี้อันดับเราสัมภาษณ์เลยนะคะหนุ่มสาวสวยซุปเปอร์โมเดลของสวยนะ สีใหม่เลยค่ะ ถูกต้องไหมโอ้ย และด้านนู้นก็คือเวทีที่เขาจะขึ้นรับรางวัลนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าปีนี้นะคะ แชมป์ของ Bangsaen10 นะคะเขาใช้รองเท้าอะไรกัน และเพราะอะไรนะคะ ถึงใช้รองเท้าคู่นี้มาวิ่งงานนี้ค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
หวานๆนะคะ
ด้านในนี้ค่ะ คือการรับ top ร้อยนะคะ ด้านในรองเท้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Sasi101
อาจารย์บุญมา วันนี้อันดับหนึ่งรุ่นอายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่เลยนะคะ
อ่า ครับผมเออสี่สิบแปดนาที
ได้ สี่สิบแปดนาที วันนี้อาจารย์เลือกรองเท้าอะไรมาคะเดี๋ยวนะคะอาจารย์
เออเอเปกครับรองเท้าเอเปกครับ
apexbeat Swift นะคะแล้วเลือกทำไมวันนี้เลือกคู่นี้มาวิ่งคะอาจารย์
ครับผม เออก็ใส่คู่นี้ประจำมาใส่แล้วมันก็ได้ที่หนึ่งเรื่อยได้ตังค์ด้วยฮะได้ตังค์ด้วย
<laughs> นี่เป็น <laughs> โอเคค่ะอาจารย์ถูกต้องเลยค่ะ
ที่ที่ที่ใส่ว่ามันได้ตังค์อ่ะ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับถ้าไม่ได้ตังค์
ที
สามสิบสามนาทีนะคะ น้องวิทยานะคะ
สี่สิบแปดวินาทีค่ะ
สี่สิบแปดวินาทีค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ไทยนามเขตค่ะ
อันดับสี่นะคะอนุชิตนะคะ
สามสิบสองนาที สี่สิบเก้า วินาทีค่ะ
สามสิบสองนาทีสี่สิบเก้าวินาที สัญชัยนามเขตนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ อันดับที่สองค่ะ คุณอนุชาพาดาค่ะ
อันดับสองนะคะ
สามสิบสองนาที สามสิบแปดวินาทีค่ะ
อนุชาพาดานะคะ
แสดงความยินดีกับอันดับที่หนึ่งนะคะ คุณพงศกรสุขสวัสดิ์ค่ะ สามสิบสอง นาทีสามสิบเจ็ดวินาทีค่ะ
และที่หนึ่งนะคะ พงศกรนะคะ น้องมังกรนะคะ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งของเรานะคะ น้องมังกรหรือพงศกร สวัสดีค่ะองค์กรนี้น้องมังกรได้เวลาเท่าไหร่คะ
เอ่อสามสิบสองสามเจ็ดครับ
สามสองสามเจ็ดโอ้โหเก่งสุดยอดเลยค่ะ แล้วรองเท้าที่มังกรเลือกใช้ ตัวนี้ไหมไม่ใช่
ไม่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 ใช่
ไม่ใช่ใช้วันนี้ใช้อะไรคะ
วันนี้ใช้ Metaspeed Sky Tokyo
ใช้ ASICS Metaspeed Sky Tokyo นะคะ แล้วทำไมถึงเลือกใช้ในการวิ่ง สิบเค วันนี้คะ
เออเป็นรองเท้าที่เพิ่งเปิดตัวด้วยครับแล้วก็
ขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะคะ
ดีมากๆ
ขอบพระคุณท่านค่ะ
นุ่มมากเด้งมากทำให้หนูได้เวลาดี
ใช่ครับ ใช่ครับผม
สุดๆ แล้วซ้อมยังไง
ครับ เอ่ออันนี้ระเบียบวินัยสำคัญที่สุดครับ
ระเบียบวินัยต้องมาก่อนนะคะแล้ว
ระเบียบวินัยและความสม่ำเสมอสำคัญที่สุด
ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องมังกร แล้วก็ขอให้วิ่งเก่งนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะฝาแฝดสุดหล่อนะคะน้องอนุชาและน้องอนุชิตนะคะ
ห้าสิบถึงห้าสิบสี่ปีนะคะ
วันนี้ทั้งคู่อันดับ
อันดับที่สามค่ะ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีนะคะกับคุณแอนเดรียไวนะคะสามสิบเก้านาทีสี่สิบสามวินาทีค่ะ
Overall อันดับที่ อันดับที่ ที่สองและ overall อันดับสี่ค่ะได้เวลาเท่าไหร่คะ
สามสิบสองสามเก้าครับ
สามสองสามเก้าและน้องชิดอ่ะ
สี่สิบประมาณ
สาม
สามสามสี่สิบ
สามสามสี่สิบรองเท้าที่ทั้งคู่เลือกใช้คืออะไรคะวันนี้เหมือนกันเลย
ไนกี้
Congratulations
ไนกี้
อันดับที่สองนะคะคุณจรูนพงษ์จันเมธาค่ะ
ตัวสี่นะคะ แล้วทำไมถึงเลือกใช้คู่นี้ในวันนี้คะสำหรับ Bangsaen10 อ่ะน้องชาก่อน
สามสิบแปดนาทีสี่สิบสามวินาทีค่ะ
เด้งแล้วก็ใส่ดีครับ
เด้งแล้วก็ใส่ดีใช่ไหมคะแล้วของน้องอะคะ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหมคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
แสดงความดีด้วยนะคะ เรามาที่อันดับ
สาม
ครับผม
ที่สัญชัยน้ำเขตนะคะวันนี้ได้เวลาเท่าไหร่คะ
ใหม่ครับสวัสดีครับผม วันนี้วิ่งสามสิบสองนาทีครับผม
และรองเท้าที่เลือกใช้ในวันนี้คือ
ต้อง Adidas อยู่แล้วครับ เพราะว่าผมมั่นใจและเชื่อใจใน
Adidas อยู่แล้ว
Adidas ครับผม
อันดับที่สองนะคะแสดงความยินดีกับคุณรัฐพล
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ใช้อะไรคะตัว
อาดี Adizero Pro สี่ครับ
ชัยเสนค่ะ
โปรสี่เพราะอะไรคะ
สามสิบสี่นาทีสี่สิบแปดวินาทีค่ะ
ก็ Adidas ใส่ดีครับผม
นุ่มเด้งแล้วก็ส่งให้เราได้เวลาดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับผม
ยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วินนะคะกวินธิดาอันดับห้า overall ไทยนะคะ
ค่ะทำเวลาทั้งสิ้น สี่สิบนาที สิบห้าวินาทีค่ะ
อรัญญาหินซุยน้องค่ะ อันดับสี่ overall ค่ะ
ทียี่สิบวินาทีค่ะ
สามสิบเก้านาทียี่สิบวินาทีน้องลูกปลานะคะอันดับสามค่ะ
สามสิบเก้านาทีสองวินาทีค่ะ
สามสิบเก้านาทีสองวินาทีครูขมนะคะออนอนงวงศรค่ะอันดับสอง
สามสิบแปดนาทียี่สิบสี่วินาทีค่ะ
สุดยอดค่ะน้องสุนะคะปาริยาสนเสนนะคะ อันดับหนึ่งโออรูปนะคะอันดับหนึ่งนะคะน้องสุปาริยาอันดับสองครูขมอันดับสาม คือน้องลูกปลา
มองกล้องนะคะมองกล้องนะคะ
อันดับสี่คือน้องอรัญญาหินซุยและอันดับห้าคือ
มองกล้องนะคะ
น้อง
ยิ้มไว้ค่ะ
กวินกวินธิดาค่ะ
กดไลค์ค่ะกด
และนี่ก็คือโฉมหน้า
มองกล้องนะคะ ช่วงตรงกลางไว้นะคะ
โฉมหน้าของ overall ชายและ overall หญิงห้าอันดับนะคะ
ยิ้มหวานนะคะทุกท่านยิ้มหวานนะคะหลายกล้องเลยนะคะ ยิ้มสวยๆไว้นะคะ
สวัสดีค่ะน้องสุวันนี้อันดับหนึ่ง overall ได้เวลาเท่าไหร่คะ
แล้วมองหลายๆกล้องต่อไปค่ะหลายๆกล้องกล้องส่วนตัวกล้องทีมกล้องอาจารย์
สามสิบแปดนาทีนะคะรองเท้าที่สุเลือกใช้ในวันนี้
ยิ้มยิ้มไว้ค่ะทุกท่าน โอเคขอเสียง
Adidas Pro สาม
ยินดี ด้วยค่ะเรียนเชิญท่านผู้บริหารอยู่บนเวทีก่อนนะคะ
Adidas Pro สามค่ะทำไมถึงเลือกใช้ Adidas Pro สามวันนี้สามสิบโลคะ
นำทุกท่านนะคะเข้าสู่ Bangsaen10 Age Group Top ทรีชาย
นุ่มเด้งดีขอบคุณมากค่ะและน้องลูกปลาวันนี้ได้เวลาเท่าไหร่คะ
รุ่นยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าปี อันดับที่สามค่ะ
สามสิบเก้าค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณ
สามสิบเก้านะคะ
ณัฐวุฒิศรีเนตรค่ะ
อันดับ สาม
สามสิบห้านาทีสิบสองวินาทีค่ะ
overall รวม overall ทั่วไปนะคะรองเท้าที่ลูกปลาเลือกใช้คู่นี้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่นี้ค่ะ
Nike
Next เปอร์เซ็นต์สาม
Next Next เปอร์เซ็นต์สามนะคะทำไมเลือกใช้คู่นี้คะ
ใช่ค่ะ หนูชอบชอบค่ะ
เราชอบมากใช่ไหมคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันดับที่สาม
ลูกปลา ยอดหญิงแห่งปีของเรานะคะ
วิ่งเร็วทุกคนเลยกับน้องๆห้าเค นะคะ
ครูขมออนอนงวงศรนะคะกับน้องบางแสนสิบค่ะยินดีอันดับสองด้วยและรองเท้าที่ครูขมเลือกใช้วันนี้คือ
รุ่นชายอายุสิบเอ็ดสิบสองปีนะคะมองกล้องตรงกลางยิ้มหวานๆเลย เรามาที่อันดับที่หนึ่งค่ะแสดงความยินดีนะคะ
ว้าว
กับ
ไนกี้เท่านั้น
เทโอลังเซโลนะคะ
ไนกี้ เท่า นั้น Vaporfly เนาะคู่เดิม
สิบ นาทีสิบสี่วินาทีค่ะโอ้โหเก่งมาก
คู่เดิมเพิ่มเติมคือแรงทุกครั้ง เวลาเท่าไหร่คะวันนี้
ห้ากิโลเมตรนะคะ
สามสิบเก้าศูนย์สอง
ก็ขอบคุณและยินดีกับผู้ชมด้วยนะคะ สาวสวยซุปเปอร์โมเดลของพูม่าเป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องอรัญญาทิพย์สุย
คุณอนุภาพโพธิเมธาค่ะ
วันนี้ได้เวลาเท่าไหร่คะ
สามสิบสี่นาทีสิบสามวินาทีค่ะ
สี่สิบหนึ่งห้าค่ะ
อุ้ยเกือบจะแตะสามเก้าอีกแล้ว ขึ้นเนินเนาะขึ้นเขาเนาะแล้ววันนี้อันดับสี่
อันดับสี่ overall
อันดับสี่อเลยนะคะรองเท้าที่น้องเลือกใช้ในวันนี้คู่นี้ไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นอ่า
ไม่ใช้ดีกว่าแต่คู่นี้เป็นสวยนะ
พรุ่งนี้เป็นสีใหม่เลยค่ะ จะเปิดขายวันที่สี่มิถุนายนนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า ดี วี เอ ในโตอิลิกสามค่ะ
เรียนเชิญทุกคนมองกล้องตรงกลางก่อนนะคะก่อนจะไปกล้อง
อันนี้ดี บี เอ ในตัว Elite สามจะเปิดขายวันที่สี่มิถุนา
ค่ะ
อื่นๆนะ
แล้ว
เป็นสี
คะมองตรง
วันนี้ใส่อะไรในการวิ่ง
ใส่ Fast อาร์
กลางๆไว้
สาม
ยิ้มหวานค่ะ
Fast อาร์สามตัวอาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ทั้งสามหนุ่มยิ้ม
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงไอ้ Fast อาร์สามเนี่ย
หวานค่ะมองกล้องตรงกลางเลยนะคะ
มันเบาแล้วก็เด้งดีดดี
อ้าวหลายๆกล้อง
วิ่งดีดีนะคะ
เบามากค่ะ
ค่ะหลายๆกล้องค่ะโอเคค่ะขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยนะคะยอด
เบามากค่ะต้องไปลองแล้วขอบคุณน้องอรัญญาค่ะ อันนี้รุ่นอายุ สิบสาม สิบสี่ นะคะ อันดับหนึ่งน้องนิตานะคะ สิบแปดนาที สิบสอง วินาทีค่ะ สุดยอดค่ะนิตา สวัสดีจ้า นิตาตัวน้อย ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สิบสามค่ะ
นี่อันดับหนึ่งหญิง รุ่น
สิบสามถึงสิบสี่
รุ่น สิบสาม สิบสี่ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของ ห้าเค ด้วยนะจ๊ะ สิบแปด จุดเท่าไหร่นั้น
หนึ่งสอง
หนึ่ง สอง เก่งมาก วันนี้รองเท้าที่นิตาเลือกใช้คือคู่นี้ไหมลูก
ค่ะ
อ่า นิตาเลือกใช้อะไร
เอซิกสกาย
เอสิสกายเก่งซะด้วยรู้จักด้วยใส่แล้วมันเป็นยังไงคู่นี้ ป้าถามหน่อย
รู้สึกมัน มันวิ่งเร็วขึ้น
วิ่งเร็วขึ้นเหรอ
แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็รู้สึกมันวิ่งสบาย
เหรอโอเค ยินดีกับนิตาด้วยนะจ๊ะ แล้วการเรียนเป็นยังไงลูก ตอนนี้
ก็ยังเกรดสี่
เกรดสี่ด้วยโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ที่จันทบุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า น้ำเพชรนะคะ น้ำเพชรได้อันดับสามโออเลยนะคะ ลูกวันนี้ได้เวลาเท่าไหร่จ้า
เออยี่สิบนาทีสามสิบวิค่ะ
ตามเป้าไหมลูก
ค่ะ
ตามเป้าไหม
ก็
ตามเป้าหมายไหม
พลาดนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยรองเท้าเดมเพชรเราใช้คู่นี้ไหมลูก ดูซิรุ่นเล็กก็ใช้อะไรกัน
เออ ใช้อัลฟาสามค่ะ
รู้จักซะด้วยอัลฟาสามวันนี้เราวิ่งอัลฟาสาม ห้าเค เป็นยังไงรู้สึกยังไงลูก
มันก็เด้งแล้วก็เบาดีค่ะ
เด้งแล้วก็เบาดีนะคะ โอเค ขอบคุณเด็กๆนะคะ ได้ลิงกันไป น่ารักนี่นะคะและนี่คือเยาวชนของชาติในอนาคตนะคะ
อุ้ยสาธุ
นี่ สาธุจ้าสวัสดีจ้าขอบใจนะจ๊ะนะคะ สุดหล่อทั้งสามท่านนะคะอ้าวเราสัมภาษณ์เลยนะคะหนุ่มหล่อนายแบบประจำพูม่านะคะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
น้องชัชนันหรือน้องปั๊มลูกหนึ่งสารยาน้องปั๊มคะวันนี้น้องปั๊มได้ที่เท่าไหร่คะ
ครับผม ครับ ที่หนึ่งรุ่นครับที่หกอ
อายุ รุ่นสามสิบสามสี่หกอลิงตัวที่หกนะคะ
ใช่ครับใช่
เวลาเท่าไหร่คะปั๊ม
เวลาสามสี่ศูนย์หกครับ
สามสี่ศูนย์หกว้าวรองเท้าที่ปั๊มเลือกใช้เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Fast อาร์ สาม
ต้องครับ
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเลือกมาใช้ สิบเค ของ Fast อาร์ สาม คะ
อ่า ก็ผมว่ามันเบาครับ
อ่า
พอมันเบาเนี่ยก็ทำให้ไม่มีภาระมากเท่าไหร่
อ๋อไม่มีภาระในการวิ่งธรรมดาเป็นภาระเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อภาระนิดหน่อยนะคะ ยินดีกับน้องปั๊มด้วยค่ะและ
ครับ ครับ
นี่ค่ะปริญญาทองศรีนะคะ โอ้โห อินฟลูเอนชื่อดังแห่งกองทัพนะคะ ไม่ทราบว่าวันนี้หมวดต้องนะคะ ได้เวลาเท่าไหร่คะ
สามสิบห้ายี่สิบแปดครับ
สามห้ายี่แปดสุดยอด ลิงตัวที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดที่หนึ่งรุ่นอายุสามห้าสามเก้าเลยนะคะ แล้วนี่เลือกรองเท้าที่เราใช้คือ อันนี้ไหมคะ
โอสี่ครับ
โปรสี่
ครับ
เป็นเพราะอะไรถึงเลือกโปรสี่คะ
เป็นเบาครับ แล้วก็เด้ง
เบาสบายเด้งนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะไปติดตามได้ในปริญญาทองศรีนะคะในเฟซ
ครับ ตอนตอนสี่ครับอ่านว่าตอนสี่
ฮะ ปริญญาตอนศรี
ครับ
ปะ P A R I N Y A
ใช่ครับ
T O N S R I นะคะ ไปติดตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เบนครับ
น้องเบนค่ะ จากเล้งลันเนอร์นี่เองค่ะ ทีมใกล้ๆกับลู่หนึ่งสารยาน
ซ้อมด้วยกันครับซ้อมด้วยกัน
ซ้อมด้วยกันกับน้องปั๊มนี่เองนะคะ
ครับ
แล้วไม่ทราบว่าเบนเนี่ยรุ่น สามสิบ สามสิบสี่ อันดับสองได้เวลาเท่าไหร่คะ
อ่าสามสิบห้าจุดศูนย์สามครับ
สามห้าศูนย์สามสุดยอดรองเท้าที่วันนี้เลือกใช้
อ่า Elite ตัวสามครับ
Elite ตัวสามนะคะ Puma
ครับ
ดี วี เอ Elite สามใช่ไหมคะทำไมเลือกใช้ตัวนี้คะ
ครับ ชอบครับได้ทุกระยะเลยครับ
ได้ทุกระยะนะคะโอเค
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะคุณออดนะคะ วันนี้อันดับสามรุ่น สามสิบ สามสิบสี่ นะคะ ได้เวลาเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าศูนย์แปด
สามห้าศูนย์แปดแล้วลิงตัวที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามมั้ง
ยี่สิบสามรองเท้าที่เลือกใช้คู่นี้ไหมคะ
ครับ โอสี่ครับ
Adizero Pro สี่ทำไมเลือกใช้ Pro สี่คะ
มันเบา
มันเบาดีนะคะโอเคค่ะ ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณน้อยนะคะ วันนี้อันดับสองรุ่น สามห้า สามเก้า เวลาเท่าไหร่คะ
วันนี้สามห้าห้าห้า
สามห้าห้า
ใช่ครับ
ได้ลิง
ตัวที่สามสิบสอง
สามสิบสอง และรองเท้าที่เลือกใช้
บีไมครับ bmai
bmai ทำไมถึงเลือก
ใช่
bmai ในการวิ่ง สิบเค คะ
ก็มันเบาดี
มันเบาดีใช่ไหม
อ่ามันไม่เป็นภาระไง
อ๋อโอเคค่ะ ยินดีกับรางวัลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ คุณนกนะคะ วันนี้ได้อันดับหนึ่งรุ่นอายุ
อันหนึ่งรุ่นสี่ห้าสี่เก้าค่ะ
เวลาเท่าไหร่คะ
เวลาสี่สิบสี่นาทีสี่สิบสองวินาทีค่ะ
โอ้โห แล้วเป็นรองเท้าที่เลือกใช้
รองเท้าที่ใส่วันนี้เน็กสี่ค่ะ
รองเท้าเน็กซี่ทำไมเลือกคู่นี้มาคะวันนี้
เออมันเบาค่ะ
มันเบาอ๋อเด้งดีด้วยค่ะเลยทำให้ได้เวลาดีด้วยใช่ไหมขอบคุณค่ะ
เบาก็เด้ง เด้งดี ดีค่ะ
แล้วก็มาเจอน้องมุกกี้คนสวย เจอกันมาหลายปีแล้วนะคะ วันนี้มุกกี้อันดับหนึ่งรุ่น สามสิบ สามสิบสี
ขึ้นเล่ขสามแล้วอ่ะ
อี กำลังสวย สามสิบยังแจ๋วสามสิบยังแจ๋ว ได้เวลาเท่าไหร่คะมุกกี้
สี่สิบเอ็ดห้าสิบห้า
อ๋อสิบ
วิค่ะใช่
และรองเท้าของมุกกี้เป็นอะไรไปไม่ได้นี่สามขีดนี่นะคะ
ค่ะ Adidas
Adizero Pro สี่ทำไมถึงเลือกคู่นี้มาวิ่ง สิบเค คะ
ก็รู้สึกว่าท้าทายเหมือนเดิมตรงเขาเนี่ยแหละ
ท้าทาย ตรงเถานี่แหละใช่ไหม
ใช่มัน
ปีแรกที่มาวิ่งพี่จำได้ว่าเราน็อกน็อกหน้าเส้นน็อกหน้าเส้นนะคะ
ดี เอ็น เอฟ
หลังจากนั้นมา
ใช่
มันก็เป็นบทเรียนเนาะให้เรานั่นไป
ใช่ใช่ปีที่แล้วก็สี่สิบสองปลาย
อ่า
ปีนี้ก็เวลาดีกว่าปีที่แล้วนาทีหนึ่งก็เรียก้ว่าโอเค
โอ เก่งขึ้นนะคะ ยินดีกับน้องมุกกี้ด้วยค่ะ หนูนิดนะคะ วันนี้ได้ระดับสอง สามสิบ สามสี่รุ่นอายุ สามสิบ สามสี่ ได้เวลาเท่าไหร่คะหนูนิด
เอ่อเป็น New พี บี ค่ะทำไว้ตอนแรกทำไว้ สี่สองห้าเก้า ปีนี้ สี่สิบเอ็ดจุดห้าแปด
รองเท้าที่หนูนิดเลือกใช้ในวันนี้
เอ่ออันนี้ค่ะ
อันไหนเออ
ไม่ได้เป็นไอ้นี่นะคะ แต่ว่า
สีเขียวใช่ไหม
เบาอยู่
ทำไมถึงเลือกใช้ bmai คะหนูนิด
ก็เหมือนเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ก็คือเบาค่ะ มัน
เบา
เข้ากับเท้าเราก็อยู่ที่คนนะคะ
เข้ากับเท้า
ว่าจะเหมือนเรา
เข้า
ชอบแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่เรา
อืมขอโอเคเลยขอบคุณมากๆค่ะ
ถนัดกันนี้
จะบอกว่าน้องอังนะคะตกใจลุคใหม่ของน้องอังนะคะจากสาวผมยาวแล้วก็มาผมบ๊อบแล้ววันนี้เธอมาในลุคแบบว่าเท่มากเลยนะคะอังเป็นไงวันนี้สามารถได้กลับมาแล้วแล้วใช่ไหม
ใช่เพิ่งกลับมา
หลังจากที่เจ็บไปนะถ้าผ่าเข่ามาด้วยเนาะ แล้วก็กลับมาแล้ววันนี้อังได้อันดับเท่าไหร่คะ
ที่สาม
โอ้โหกลับมาแล้วจริงๆด้วยรุ่นสามสิบสามสี่ได้เวลาเท่าไหร่คะอังวันนี้
สี่สิบสองห้าสิบกว่า
อ๋อเก่งมากนะคะ
ไม่ไหว มันแบบ
และอาการเจ็บอะไรมีอีกไหม
ไม่มีค่ะ แต่ก็แยงๆเขา
ยังแยงเนาะนี่ขน
ตอนจังหวะลงค่ะเพราะว่ามัน
นี่ขนาดแยงนะ
มันกระแทกค่อนข้างสูง
ใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วปกติอะซ้อมเป็น ซ้อมเรายังไม่ได้ซ้อมแบบ อะไรขนาดนั้นแต่ก็กลับ
อ๋อโอเค
ก็รู้สึกว่าเออ ก็สนุกดีค่ะจะเป็นเป็นสิบโลแรกของบางแสนที่มา
สนุกดีนะ นะคะต้องไปดูชีวิตน้องอังอังนะคะอังอังพาวิ่งนะคะก็คือว่าตั้งแต่น้องเจ็บแล้วน้องก็กลับมาได้ประมาณขนาดนี้ถือว่าเก่งมากและวันนี้นะคะรองเท้าที่อังเลือกใช้คืออะไรจ๊ะ
ไอด้าโปรสี่ค่ะ
Adios Pro สี่ทำไมเลือกคู่นี้ในการวิ่ง สิบเค คะ
คู่นี้เหมือนหนูใส่แล้วมันไม่สะท้านเข่าที่เจ็บอะค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากๆจ้า รุ่นมาดูรุ่นสามห้าสามเก้ากันดีกว่าอันดับหนึ่งเวลาเท่าไหร่คะ
สี่สิบสองนาทียี่สิบสอง
รองเท้าที่ใช้คือ
เอาได้ไฟค่ะ
Nike Alphafly ทำไมใช้คู่นี้คะวันนี้
อ่ามันมันช่วย support เวลาเราขึ้นเนินได้ค่ะ ค่อยๆเคาะไปค่ะ
อืมโอโอเคเลยขอบคุณมากนะน้องอบนะคะวันนี้คนสวย
ค่ะ
อันดับสองสามห้าสามเก้าแล้วรองเท้า
ค่ะอุ้ยรู้รุ่นอายุหมดเลย
เออรู้กันหมดแล้วนะคะอันนี้รองเท้าที่ใช้คือโอ้โห
วันนี้โป
สวย
สี่สีเหลืองค่ะ
โป สีสีเหลืองเพราะอะไรเลือกคู่นี้คะอม
วันนี้หรอหนูรู้สึกว่าชอบอ่ะ
อืม
มันแบบ นุ่มดีดเด้ง
โอ้โหนี่
สำหรับโปรสี่
นี่เหมือนพรีเซนเตอร์เขาเลยนะเนี่ย
นุ่มดีดเด้งใช่
เด้งเลยใช่ไหมทำให้
หนูมาพร้อม Adidas ทั้งชุด
ตา
รอ Adidas เข้าได้นะคะ
รอเข้ารอเข้าสาวสวยรวยเสน่ห์นะคะเข้าได้เลยนะคะขอบคุณน้องอุ่มค่ะยินดีด้วยนะคะ
เชิญเข้าเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันดับสามรุ่นสามห้าสามเก้านะคะน้องนินนะคะได้เวลาเท่าไหร่คะ
สี่สิบสี่สามหนึ่งค่ะ
สี่สี่สามหนึ่งโอ้แล้วรองเท้าที่นินเลือกใช้คืออะไรคะ
ชิปไทม์ ASICS ค่ะ Novablast ค่ะ
เอ สิบ Nova Base ใช้คู่นี้แล้วมันเป็นไงคะ
เอ่อนุ่มค่ะ นุ่มมาก
นุ่มมาก
ตอนนี้พอดีมีปัญหาเจ็บเท้าเจ็บฝ่าเท้าก็เล้ยอ่าใช้ตัวนี้
โอ เลยนุ่มเลย
ค่ะ คือซ้อมซ้อมตัวนี้มาก็เลยแบบเออขอขอลองเอาตัวนี้แข่งละกัน
อ๋อ โอเคเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ แล้วเรามาดูสามหนุ่มรุ่นห้าสิบห้าห้าเก้านะคะสามท่านนะคะ
อันดับที่หนึ่งนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณอัศวิน ชักชวนวงนะคะ สี่สิบเอ็ดนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีค่ะ
พี่ไพพี่ไพบูลย์นะคะ พี่ พี่ชัยพล
วิรัตครับ
พี่วิรัตนะคะ ว่าเวลาเท่าไหร่รองเท้าอะไรที่เขาเลือกใช้นะคะ ได้เวลาเท่าไหร่คะพี่
ก็สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้า
ครับ
โอ้โห แล้วรองเท้าที่พี่เลือกใช้คือ Adizero
คือ โปรสามครับ
Pro สามทำไมวันนี้ถึงเลือกใช้คู่นี้คะ
ครับ
สิบเค
ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเหมาะกับพื้นเท้าเราที่มันกว้างครับแล้วก็การเด้งของมันก็เหมาะกับ
อ๋อ ของเราใช่ไหมคะ
เราครับ
โอเคค่ะ
ครับ
แล้วพี่ชัยพลล่ะคะ
ยิ้มหวานค่ะทุกท่าน
ครับผม
รองเท้าที่พี่เลือกใช้คืออะไรคะ
ยิ้มหวาน
เน็กเน็กสองครับ
เน็กโอ้โห
มองมือถือด้วยนะคะ
พี่ยังรักษาได้ดีอยู่เลยอะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
ใช้
ทำไม
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าใส่ตอนตอนตอนลงงาน
เดี๋ยวเราประกาศรางวัลกัน
เพราะว่า
อ๋อ
ต่อนะคะ
มันเด้ง
มันเด้งดีดี
ไปที่ Age
เบาเด้ง
ใช่ไหมคะ
Top สาม
ครับ
แล้วเวลาเท่าไหร่คะวันนี้
ชายสามสิบถึงสามสิบสี่
ประมาณ
ค่ะ
สี่สิบนาทีไม่ถึงสี่เอ็ดอะ
อันดับที่สามค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วพี่อะคะ
ธนโชติกองอุดมค่ะ
สี่สิบ
สามสิบห้านาทีแปด
ห้าสิบประมาณ
อ๋อสี่สิบห้าสิบแล้วรองเท้าที่เลือกใช้คือ
วินาทีค่ะ
โมสาม
โปรสามทำไมเลือกใช้คู่นี้คะ
อาดิดาส อ๋อมันมันมันหนึบดีครับ
หนึบดีใช่ไหมคะโอเคเลยค่ะพี่ขอบคุณมาก
ครับใช่ใช่ ครับ
เจอสาวน้อยทั้งสองนะคะ รุ่น สิบเก้า ยี่สิบสี่ นะคะ น้องฟิล์มและน้องฝ้ายค่ะ อันดับสองและอันดับสามนะคะ น้องฝ้ายได้เวลาเท่าไหร่คะ
วันนี้วิ่งสี่สามสี่เก้าค่ะ
อันดับที่สองค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณสุภาพันธ์
สี่สามสี่เก้าแล้วน้องพิมพ์อะคะ
สี่ห้าศูนย์หกค่ะ
อาศัยราชค่ะ
และรองเท้าที่
สี่สิบสี่นาทีเจ็ดวินาทีค่ะ
อุ๋มนะอุ๋มโอ้ยบนเวทีนะคะ น้องอุ๋มอุ๋มรับรางวัลอุ๋มรับรางวัลโอ้ยขาแรง อ่ะน้องฝ้ายใช้รองเท้าเลยคะ
ใช้ Nike Alphafly สามค่ะ
ทำไมเลือกใช้คู่นี้คะฝ้าย
หนูชอบไนกี้หนูเล่นหนูวิ่งซ้อมไนกี้ตั้งแต่เด็ก
อันดับที่หนึ่งค่ะขอแสดง
อ๋
ก็เลยแบบ
ความยินดีกับคุณ
แบรนด์ในใจ
อ
จิราวัน
และ
แต่หนูก็ใส่เหมือนกันค่ะเอาผ้าไทยสามแต่
ชาภักดีค่ะสี่สิบสองนาที
เหรอคะ
ว่าอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนมา
ยี่สิบเอ็ดวินาทีค่ะ
เหรอ
รับรางวัลนี้ใส่เดินเล่น
โอเคแล้วทำไมถึงเลือกใช้นี้คะพิมพ์
ก็รู้สึกว่ามันมันใส่ง่ายแล้วก็ใส่สบายอะ
อ
แล้วก็มันืช่วยเรานิดนึง
ม
ขอเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ค่ะและปีนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับการศึกษาน้องพิมพ์จบจุฬาเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะรับปริญญาแล้วน่ารักมากเลย
ยิ้มหวานนะคะมองกล้องตรงกลางนะคะมองกล้องตรงกลาง
ทั้งเรียนทั้งเล่นได้เด่นที่สุดนะคะ ยินดีกับน้องพิมพ์น้องฝ้ายนะคะ
มีท่านไหน
ขาแรงแห่งบางแสนนะคะ
และอีคอมเมิร์ซนะคะจากทางโฟร์เอฟ
น้องวุ้นนะคะ
นะคะ
รุ่นสี่สิบสี่สี่ อันดับสองเวลาเท่าไหร่คะวุ้น
ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะคะ
สี่สิบสองนาทีสิบวิค่ะ
สุดยอด แล้วรองเท้าที่วุ้นเลือกใช้วันนี้
เรามาที่
Adidas Pro สี่ค่ะ
Bangsaen10 Age Group Top ทรี
เพราะอะไร คะ
ว่าคิดว่ามันส่งแรงได้ดี
Female เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสี่ปี
คือมันไม่ได้หมดไปกับเรา มันช่วยเราส่งตอนที่เราหมด
อันดับที่สามค่ะ
อ๋
ใช
ขอแสด่งความ
ค่ะ
อ
ยินดีกับคุณ
และน้องกระติบ
รัชนค่ะ หนึ่งชั่วโมงเก้านาทีสิบแปดวินาทีค่ะ
สุดสวยและเก่ง วันนี้กระติบอันดับหนึ่งยี่ห้ายี่เก้านะคะกระติบเวลาเท่าไหร่คะ
ใช่ สี่สองยี่สิบสองค่ะ
สี่สองยี่สองแล้ววันนี้กระติบใช้รองเท้าอะไรคะ
มิซูโน่โบสามค่ะ
ไม่ใช่คู่นี้เนาะ
ใช่ อันนี้คู่ใส่ลำลอง
อันนี้ใส่เล่นก็สวยนะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มิซูโน่ Pro สามเพราะอะไรเลือกใช้ Mizuno Pro สามคะ
อ่า มันใส่แรงไปเท่าไหร่มันก็ ส่งแรงกลับให้เราเท่านั้นนะมันกิ้ง
อ๋อใส่แรงไปก็
อันดับที่สองนะคะ
จะเด้งกลับนะคะขอบคุณกับอีลิททั้งคู่เลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณวิไลวรรณกฤษณพันธ์นะคะ
น้องวุ่นและกระติบนะคะ
หนึ่งชั่วโมงหกนาทียี่สิบสามวิ
ไม่เอาไม่เอาติดตลอด
อันดับสามยี่ห้ายี่เก้าน้องชมดาวคนสวยเย้
อันดับที่หนึ่งค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณ ชัชนันเมธากิตติพันธ์นะคะสามสิบสี่
และลินตัวที่เท่าไหร่คะชมดาว
สามสิบสองค่ะ
นาทีหกวินาทีค่ะ
เวลาเท่าไหร่คะ
สี่สี่เท่าไหร่นี่แหละ
สี่สี่ประมาณนึงอะแล้วลองทักที่อาจารย์อาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์อาจารย์ก็ที่หนึ่งนะ
สวัสดีครับ
ที่หนึ่ง
และรองเท้าของชมดาวนะอาจารย์ดูรองเท้าชมดาว
ดูซะก่อน โอ้โหสามขีดเลยนะ
เรียนเชิญทุกท่านให้ถ่ายภาพร่วมกัน
สามขีดเลย
โปร
โปรสี่ค่ะ
โปรสี่ทำไมเลือกใช้คู่นี้คะชมดาว
ชอบค่ะ นุ่มดีค่ะ นุ่ม
นุ่มเด้งดีเหรอโอ้โอเคค่ะ
นุ่มเด้งดี
ยิ้มหวานค่ะมองกล้องตรงกลางก่อนนะคะมองกล้องตรงกลางก่อนนะคะ
ยินดีกับ ลิงและรางวัลด้วยค่ะเก่งและสวยมากคน
เดี๋ยวรอรับถ้วยกัน
จะได้เจอกันนะคะ เจอกันงานหน้าที่ไหน
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานค่ะ
เจอกันงานหน้าซีนิก
ซีนิก ซีนิกนะ
กล้องมือถือค่ะขอเสียงกอง
จันใช่ค่ะ
จ้า
เชียร์
ไนโตดีวีเอทนะคะ ใส่โดย
ชนทิชาประจมค่ะ
อ่าอันดับหนึ่งนะคะ รุ่นสี่สิบสี่สี่เวลาเท่าไหร่คะ
สี่สิบสอง
ยิ้มหวานนะคะมองกล้องตรงกลางนะคะยิ้มหวาน
สี่สิบสองนาทีเนาะแล้วทำไมถึงเลือกใช้ไนโต
ยิ้มหวานค่ะหลายกล้องนะค
ดีวีเอทคู่นี้คะ
อ๋อมันใส่แล้วมันรู้สึกว่า
ะ แสดงความยินดีกับทุกๆ
เด้งเหรอ
เด้ง
ท่านด้วยนะคะ
อ๋อเด้งดีเนาะ
พาให้เราส่งไปข้างหน้า
หลายกล้องค่ะหลายกล้อง
ใช่ก็เลยได้ที่หนึ่งเลยเนาะโอ้โหยินดีด้วยค่ะสุดยอดขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะเรียนเชิญท่าน
และสาวใบเตยนะคะ อันดับสามสี่สิบสี่สี่เช่นกันอายุเท่าไหร่
ขอแสดงความยินดีกับคุณ รุจิกรวัฒนชีพค่ะ
เวลาเท่าไหร่
หกนาทีห้าวินาทีค่ะ
สี่สิบสองหนึ่งเจ็ด
ห้าสองหนึ่งเจ็ดเนาะ
สี่สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด
เอ้ย สี่สิบสองโอ้ยพี่เบอร์ค่ะสี่สองหนึ่งเจ็ดค่ะและรองเท้าใบเตยใส่ก็คือ
รองเท้า Saucony ค่ะ Elite สองค่ะ
Saucony Elite สองไม่เลือกใช้คู่นี้นะคะใบเตย
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
เบามากแล้วก็
อันดับที่
เบามาก
นุ่มมาก
สองค่ะคุณสมพิษมงคลใหม่ค่ะห้าสิบนาที
เบาและนุ่มนะคะขอบคุณใบเตยมากจ้ายินดีด้วยนะ และน้องแอมนะคะอันดับสองรุ่นยี่สิบห้ายี่สิบเก้าเวลาเท่าไหร่คะน้องแอม
โอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
สี่สิบสามจุด สี่สี่ค่ะ
และรองเท้าที่หนูเลือกใช้คือ
อ่า Nike Next Percent สามค่ะ
ขอแล้วทำไมถึงเลือกคู่นี้คะ
เพราะรู้สึกว่าหนูลองใส่ทั้งยี่สิบเอ็ดสี่สองค่ะ แล้วก็สิบมารู้สึกว่าจะเข้ากับสิบมากกว่าค่ะ
เหรอโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็ได้เวลาดีแล้วก็ได้รางวัลด้วยยินดี
ใช่ค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะเรียนเชิญ
ด้วยนะคะน้องแอม สวัสดีค่ะพี่แดง สวัสดีค่ะพี่แดงและสวัสดีพี่สมพิษและพี่ตูนค่ะรุ่นหกสิบ หกสิบสี่นะคะพี่สมพิษอันดับสองและพี่ตูนอันดับสามนะคะพี่สมพิษได้เวลาเท่าไหร่คะ
ห้าสิบนาทีค่ะ
โอ้ แล้วพี่ตูนนะคะโอ้โหและรองเท้าที่พี่พิษเลือกใช้ไนกี้นะคะ ทำไมถึงเลือกใช้คู่นี้คะพี่
ก็อันนี้วิ่งระยะสั้นนะคะ
อ๋อเขาจะเลือกคู่นี้ใช่ไหมคะแล้วของพี่ตูนก็เป็นไน
ค่ะ
Adidas Adizero Pro สามนะคะทำไมเลือกใช้คู่นี้คะพี่
มัน soft ดี
มันซ้อมมัน ซ้อม
soft soft soft
soft ดีโอ้โห มัน soft ก็คือมันนุ่ม และดีดเด้งไหมพี่
มันก็เด้งอยู่
เด้งด้วยนะคะยินดีกับพี่ทั้งคู่ด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
พี่บัวพี่พรและพี่เปิ้ลนะคะอันดับหนึ่ง สอง สามรุ่นหกสิบบวก ห้าเค นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาได้เวลาเท่าไหร่รองเท้าอะไรคะ ได้ได้เวลาเท่าไหร่คะพี่
ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่งค่ะ
โอ้โหสุดยอดแล้วรองเท้าพี่เลือกใช้
รองเท้าใช้ Saucony ค่ะ
ทำไมเลือกคู่นี้คะ
ยังไง <laughs> ดีดเด้งดีค่ะค่ะ
ดีเด้งไหมคะ สบายใช่ไหมคะ
ดีดเด้งดี
แล้วคะพี่คะใช้รองเท้าอะไรคะ
โปรสี่ค่ะ
ไม่เลือกใช้คู่นี้คะ
อ๋อ นุ่มเด้งค่ะ
นุ่ม เด้งดีนะคะพี่เปิ้ลล่ะคะรองเท้าอะไรดีคะ
ค่ะ ใช้อัลฟาสามค่ะไนกี้ค่ะใช้มาตลอดเลยต้องรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ
อ๋อข้อสาม ตลอดเลยคู่นี้แล้ววันนี้ก็ได้สมความปรารถนานะคะยินดีด้วยค่ะพี่โอ้อาจารย์มาแสดงความยินดี
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับรุ่นนี้ด้วย
นี่อาจารย์ บ้านบึงบ้านบึงนะคะ
ขอขอบคุณที่
เอ้ยศิษย์อาจารย์นะคะ
อันดับที่สามค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณวิรัตศรีอนันต์ค่ะห้าสิบห้านาทีสามสิบหกวินาทีค่ะ สองวินาทีค่ะ
อันดับสองค่ะคุณสินชัยนะคะพี่ลิวพี่ลิวสวัสดีค่ะ และอันดับหนึ่งของเรานะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะ
อันดับที่หนึ่งค่ะคุณบุญมารุ่งมโนชัยค่ะสี่สิบแปดนาทีสี่วินาทีค่ะ
จานบุญมานะคะ สุดยอดค่ะที่หนึ่งนะคะ รับถ้วยอันดับหนึ่งไปเลยค่ะ
ของกล้องตรงกลางนะคะยิ้มหวาน
เรามาเจอเจ็ดสิบห้า and over สองท่านนะคะยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มีผู้สูงอายุนะคะมาแข่งในงานนี้นะคะ คุณป้าสำเนียงเพชรสั่งนะคะวันนี้รุ่นเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะอายุเท่าไหร่คะปีนี้
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดโอ้โห
อันดับที่หนึ่งค่ะคุณธนาพล
แล้วรองเท้าที่คุณป้าเลือกใช้ก็คือคู่นี้นะคะ
ตามอนภาคนะคะยี่สิบนาทียี่สิบสี่วินาที
เป็นเอซิกนะคะไม่ทราบว่าใช้รองเท้าคู่นี้แล้วมันรู้สึกวิ่งดีไหมคะ
วิ่งดีค่ะ
วิ่งดีค่ะ
วิ่งสบาย
ใช้มานานยังคะ
เพิ่งใช้ค่ะ
เพิ่งใช้เหรอคะแล้ววันนี้วิ่งเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ ไม่เหนื่อยเพราะว่าวิ่งน้อยเดินมาก
วิ่ง เดินมากใช่ไหมคะแล้วก็สำสำเร็จนะคะยินดีด้วยค่ะ
นะคะ
คุณป้าชื่ออะไรคะ คุณรองเท้าที่คุณป้าเลือกใช้นะคะคือคู่นี้ค่ะอะไรละเนี่ย
แสดงความยินดีด้วยนะคะแข็งแกร่งมาก
อะไรละเนี่ย Skechers นะคะ
ท่าน
ทำไม
อยู่ต่อนะคะรองเท้าที่ไฟว์เค
ทำไมถึงใช้คู่นี้คะคุณป้าอุไร
Cross Country Female หกสิบ plus ค่ะ
มันเบาดีและที่สำคัญมีใครซื้อให้คะ
อันดับที่สามค่ะ
ลูกชายซื้อให้ด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะวิ่งเหนื่อยไหมคะ
แสดงความยินดีกับคุณเมธนารีธนเกษมค่ะ ยี่สิบหกนาทีสามสิบเก้าวินาทีค่ะ
ค่ะ และเราก็มีท่านผู้โสสองท่านในงานนี้ด้วยนะคะป้าสำเนียงและป้าอุไรยินดีด้วยค่ะ โอ้ยเก่ง
อันดับ
อันนี้เวลาของป้าสำเนียงกับป้าอุทัยนะคะ
ใช่
ก็คือเท่าไหร่เนี่ย
อุไรนะพี่อุไร
ป้าสำนี่คือเวลาของป้าสำเนียงกับป้าอุไรนะคะ
อันดับที่หนึ่งค่ะขอยินดีกับคุณไพบูลย์ทศประวิตรค่ะสามสิบเก้านาทีสามสิบสามวินาที
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดใช่ไหมคะกับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเอ็ดค่ะอายุแปดสิบสองและ เจ็ดสิบแปดโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้เวลาของป้าสำเนียงกับป้าอุทัยนะคะ
ใช่
ก็คือเท่าไหร่เนี่ย
อุไรนะพี่อุไร
ป้าสำนี่คือเวลาของป้าสำเนียงกับป้าอุไรนะคะ
อันดับที่หนึ่งค่ะขอยินดีกับคุณไพบูลย์ทศประวิตรค่ะ
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบแปดใช่ไหมคะกับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเอ็ดค่ะอายุแปดสิบสองและ
สามสิบเก้านาทีสามสิบสามวินาที
เจ็ดสิบแปดโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
แสดงความยินดีกับคุณใจู
เรามาด สิบ เค top ร้อยกันหน่อยดีกว่านะคะว่าคนที่หนึ่งนะคะ เวลา ยี่สิบเก้าจุดศูนย์สาม นะคะ ส่วนคนที่ร้อยนะคะ เวลาที่
อันดับที่หนึ่งค่ะแสดงความยินดีกับคุณปริญญา
สามสิบแปดจุด
ตอนศรีนะคะ
สามแปดนะคะ
สามสิบห้านาทียี่สิบแปดวินาที
อันนี้คือ อันดับที่ร้อยนะคะ ของผู้หญิงนะคะ อันดับหนึ่งคือ สามสิบเอ็ดจุดสองแปด นะคะ ส่วนอันดับที่ร้อยนะคะ ห้าสิบจุดศูนย์สาม ค่ะ โอ้โห เวลาแรงกว่าปีที่แล้วอีกปีที่แล้วห้าสิบสองนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ส่วน top senior นะคะ ชายและหญิงนะคะ
เราพาทุกท่านไปที่รุ่น
top senior สิบ เค นะคะ
สุดท้ายในการประกาศรางวัลค่ะ
คนแรกสี่
Age Group Top three Male สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ปีอันดับที่สามค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณอินทัศน์จงใจจิตค่ะ
สิบสองคนแรก สี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดคนสุดท้าย สี่สิบหก จุดสี่สี่โอ้โห ส่วนผู้หญิงนะคะ คนแรก สี่สิบแปดจุดสี่ห้า คนสุดท้ายนะคะ
สามสิบห้านาทียี่สิบสองวินาทีนะคะ
ห้าสิบเก้าจุด สี่สอง นะคะ อันนี้นะคะ เวลาใครที่ผู้หญิงจะได้ก็คือต้องเป็นสับหนึ่งทุกท่านเลยนะคะ
อันดับที่สองค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณพงษ์
ห้า เค นะคะ top ยี่สิบห้า senior ชายหญิงนะคะ
อันดับที่หนึ่งค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณจาตุรนต์ทอดัวนะคะ
คนแรกนะคะยี่สิบจุดสองสี่ คนสุดท้ายคือ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งห้า
สามสิบสี่นาทีสี่สิบสี่วินาที
ผู้หญิงนะคะ คนแรก ยี่สิบสี่จุดสามหนึ่ง และคนสุดท้ายคือ สามสิบแปดจุดสองศูนย์นะคะโอ้โห
เรียนเชิญท่านและเกียรติถ่ายภาพร่วมกันค่ะ นักวิ่งทุกท่านนะคะที่ข้าม finish line ในวันนี้ทั้งสิบกิโลเมตร
top ยี่สิบห้า นะคะของห้าเค เด็กชายและเด็กหญิงเด็กชายคนแรก
ห้ากิโลเมตรนะคะเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสุขภาพที่ดี
สิบหกนาทีจุดหนึ่งศูนย์คน คนสุดท้าย
แบบนี้นะคะคงจะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านนะคะ
สิบเก้าจุดสามห้าและผู้หญิงนะคะ
ในบางแสนซีรีส์ทั้งยี่สิบเอ็ด
อันดับหนึ่งก็คือ
และ สี่สิบสอง จากนี้ขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่าน
สิบแปดจุดหนึ่งสอง อันดับสุดท้ายคือยี่สิบสามจุดสี่ห้า
สนับสนุนนะคะสำหรับสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ขอเสียงปรบมือทุกท่านในที่นี้นะคะ
นะคะ ส่วน top ห้าสิบนะคะผู้ชายคนแรก สิบหกจุดสองแปด
พบกันใหม่นะคะกับบางแสนยี่สิบเอ็ดและสี่สิบสองในบางแสนซีรีส์นะคะ
สิบสองคือสิบเก้า จุดหนึ่งเจ็ด
ลากันไปก่อน Have a good day ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
และ top ห้าสิบ ผู้หญิงนะคะ สิบแปดจุดห้าศูนย์ คนสุดท้ายคือ ยี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด ค่ะ
อยู่
และนี่ก็คือ
พี่เอาเข้าเรียบร้อยแล้วนะ
นี่ก็คือนะคะ ปิดงานแล้วนะคะก็เจอนะคะยูทูบเบอร์ชื่อดังของเรานะคะ
ปิดงานแล้วครับ
สุดหล่อคุณตรังนะคะ และเราก็ชื่นมื่นกันไปนะคะสำหรับงานบางแสนปีนี้นะคะ
สนุกมาก
สนุกมาก
เชิญชวนเพื่อนๆมากัน
ทุกปีมากันทุกปีนะคะทุก
นะฮะมากันทุกปีซีรีส์ไหนก็ได้
ทั้ง ทั้งทุกซีรีส์นะคะ ทุกงานทั้งซีรีส์นะคะ
ก็ดีก็ดี
ดีมากค่ะ และวันนี้ก็ได้เห็นรองเท้าของแชมป์แล้วนะคะ ว่าเขาใช้อะไรกันยังไงนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีไปกับงานบางแสนสิบสศิและคุณตางค่ะ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe ให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ